หลวงพ่อเภา วัดบางกระสอบ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พระเกจิยุคเก่าที่มีวิชาอาคมเข้มขลังมากรูปหนึ่งของเมืองพระประแดง ประวัติของท่านมีน้อยมาก เพราะท่านเป็นเพียงพระลูกวัด และสมัยนั้นไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ ทำให้ไม่มีรูปของท่าน และวันชาตะและมรณภาพของท่านก็ไม่ได้มีบันทึกไว้เช่นกัน ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปาน วัดบางกระสอบ ผู้สร้างองคตอันลือชื่อ และท่านเป็นศิษย์ผู้พี่ของหลวงพ่อเชย วัดบางกระสอบ ท่านเป็นพระยุคเดียวกับหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง หลวงพ่อเภาท่านเป็นพระหมอ สมัยที่ยังหนุ่มนั้น ท่านชอบออกเดินธุดงค์เพื่อแสวงหาความวิเวกและเน้นปฏิบัติ ต่อมาเมื่อมีอายุมากขึ้น จึงกลับมาจำพรรษาที่วัดบางกระสอบ หลวงพ่อเภาท่านสร้างพระขึ้นมาด้วยผงวิเศษ ผสมกับว่านยาที่มีอิทธิคุณและอิทธิฤทธิ์ที่ได้มาระหว่างเดินธุดงค์นำมาตากแห้งแล้วบดละเอียดผสมลงไป เนื้อหาจะแก่น้ำมันตังอิ้ว มีทั้งเนื้อละเอียดและเนื้อหยาบ องค์ที่เนื้อละเอียดเมื่อผ่านการใช้มาสักพัก เนื้อจะจัดจ้านมาก ตามประวัติบอกว่าเนื้อหาพระเครื่องของท่านใกล้เคียงกับพระของหลวงปู่เปียวัดค้างคาว วัตถุมงคลของท่านพุทธคุณดีเยี่ยมในทางแคล้วคลาด และเมตตามหานิยมอย่างมาก โดยเฉพาะพระปิดตา และพระปิดตาของท่านนั้นสมัยก่อนถูกฝนเอาผงไปผสมในอาหารให้ผู้หญิงกิน เพราะเชื่อว่าดีทางมหาเสน่ห์ จึงมักพบเห็นพระของท่านหลายองค์ ถูกฝนขอบข้าง เพราะเอาเนื้อไปใช้กันอยู่บ่อยๆ และสมัยก่อนเซียนพระมักมองข้าม เพราะราคาค่อนข้างถูก แต่ปัจจุบันหาแทบไม่ได้แล้ว เพราะถูกนักสะสมไล่เก็บจนหมด เพราะมีประสบการณ์สูง ผู้บูชาหลายคนต่างบอกว่า ถ้าหาพระของหลวงพ่อเชยไม่ได้ ก็บูชาพระของหลวงพ่อเภาแทนได้ พุทธคุณเข้มขลังเช่นเดียวกัน และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ